สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าๆดูแมวก่อน สวนหน้าบ้านพี่น้อง เดี๋ยวไปดู สวนครัวหลังข้างบ้านหน่อยครับ โอ้ ทำไมมันรกแท้ หยุดก็ไม่ได้อยู่บ้านพี่น้อง ก็เลยรกๆนิดนึง ครับ โอ้ นี่ ผลผลิต ออกมาแล้วต้นหอม ข้างๆก็ ให้น้องถางให้แล้ว ครับ ข้างรั้ว โอ้ มันจะออกรกๆมากเลยพี่น้อง วันหยุดไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ ก็เลยไม่ได้ทำ เนี่ยข้างบ้านก็เริ่มรกแล้ว อ้าวมีอีกแล้วลูกหนึ่งพี่น้องเนี่ย ครับ ฟัก นะครับ บรรยากาศเช้าๆ ข้างบ้านดอกไม้ก็เริ่มกำลังจะออกเหมือนกับจะเข้าหน้าหนาวเลยพี่น้อง อ้าวหลังจากที่เรารอมาเป็นปีครับ ตอนนี้ก็มาเป็นลูกแล้ว ตอนนี้ออกมาเป็นลูกแล้วไม่ต้องรอเป็นปีแล้วครับรอเป็นลูกแล้ว ก็เดี๋ยวจะอัดปุ๋ยแล้วพี่น้อง ครับ โอ้ เอาหน่อข่าออกแล้ว ใครสนใจหน่อข่าอ่อนๆนะครับ สั่งได้พี่น้อง 10 บาท 20 บาทสั่งได้นะครับ ถ้าจะสั่งก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิป เยอะพี่น้องเยอะเยอะ ข่าอ่อน ข่าอ่อน นี่ครับกำลังจิ้มน้ำพริกเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆนะครับ ขอจบไว้แค่นี้ เดี๋ยวไปทำงานก่อน วันนี้ทำโอพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ให้ดูเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ